ลูกศิษย์ well ของพี่แย่แข็งแกร่งขึ้นมากพี่สาวสวยมากน่าสะึึงกลัวเลยขนาดนี้ในการต่อสู้ครั้งนี้หลิงลัวซิ่วจะต้องได้เข้าสู่การจัดอันดับเป็นนะ <S <S ประตูนรกได้ถูกเปิดออกแล้วใช่ไหมหนึ่งในนั้นก็เพียงพอแล้วที่จะกวาดล้างกองทัพของมนุษย์ได้ แม่นางหลิงเป็นเพียงสตูตัวฉกาศของปีศาจโบราณเท่านั้นการเข้าร่วมนี้กห้อูจี้หมายความว่าเจ้าจะได้เข้าสู่อันดับรายการสวรรค์อย่างแน่นอนข้าสัมผัสได้ถึงออร่าที่แข็งแกร่งกำลังใกล้เข้ามาทุกคนรีบอ,อพยพเดี๋ยวนี้ปีศาจโบรานระดับแม่ทับพวกเราเพิ่งตื่นขึ้นมาก็มีวิญญ,ญาณสดใหม่มากมายมาถวายถึงที่ มนุษย์นี้มีจิตใจดีซะจริงได้เวลาเก็บเกี่ยวอย่างเต็มที่แล้วใช้เพียงแค่ทักษะเดียวก็เพียงพอแล้วทักษะพายุเวทมนต์เจ้าพวกนี้คือปีศาจโบราณระดับแม่ทัพบล้ำดับรายการโลกทุกคนรีบถอยออกมาเดียวมันสายเกินไปแล้วเพลงดับสวรรค์ทลายนะพะ คนคนนี้น่าสนใจดีทักษะอันเชิญดาบศักดิ์สิทธิ์ถอยออกไปจากตรงนี้แล้วมาเล่นกับข้าข้าหวังว่ามนุษย์คนนี้จะทำให้ข้ามีความสุขดาบศักดิ์สิทธิ์ขั้นสุดยอดตายซะ สมแล้วที่เป็นลูกศิษย์ของเย่หยองข้าไม่ได้คาดหวังว่าข้าจะถูกบังคับโดยมนุษย์ที่อ่อนแออะสิ่งมีชีวิตที่อ่อนแอจะต้องตายตัวของข้ากำลังสัน่นนี่คือสัตว์ประหลาดโบลอนไปรับตัวเธอไว้อ้าย รีบถอยกลับไปก่อนข้าจะยื้อเวลาให้หลิงลั่วซิ้วฟื้นตัวเองพี่สาวรีบตื่นแล้วถ้าลุงเย่รู้ว่าพี่สาวได้รับบาดเจ็บเขาจะต้องโกรธมากแนะ่เทพีแห่งก้ารสังหารจงตืน่นปกป้องไม่นางหลิงไว้ทักษะอันเชิญอสูรน,นุกสองหัวจากผาพจัน์เต็มดวงกำปัน้นแห่งความโศกเศร้าที่แท้จริงตายไปซะ ผู้หญิงคนแรกที่สามารถต่อต้านข้าได้ต้องตายผู้ชายคนนี้เขาบ้าคลั่งอีกแล้ว50%ของพลังมัดของเขาสามารถทำลายผู้เขาได้และตอนนี้เขาใช้พลังมัดไปถึง100%แล้วมนุษย์ผู้หญิงคนนี้ช่างน่าสงสารเหลือเกินก่อมปั้นทำลาย ศิละปะป้องกันตัวโบราณระดับพื้นฐานเลเวล100แม็กเป็นไปได้อย่างไรแปลกจริงๆทำไมพี่สายโบราณตัวนี้ถึงรับการจมตีด้วยนิ้วเดียวของข้าไม่ได้เปลี่ยนไปได้ไหมว่าทักษะติดตัวของข้าจะทำให้ข้าแข็งแกร่งขึ้น <S <S นี่คือลำดับที่9ของลำดับ้ายการสวรรค์เยี่ยง ติบอันดับแรกในรายการสวรรค์คือระดับผู้กอบกู้อย่างแท้จริงดิ่งลัวดซิ่วครั้งนี้เจ้าไม่จําเป็นจะต้องเสี่ยงชีวิตขนาดนี้ข่าหน้าเจ้าจะต้องสู้กับมันเองและข้าสัมผัสได้ว่ามีปีศาจหลายแสนตัวในขุมนรกนี้ที่กำลังจะมาท่านอาจารย์ยังมีปีศาจอีก2ตัวที่อยู่บนท้องฟ้าลมหายใจของพวกมันอ่อนแอลงจนข้าลืมไปเสียซส,สนิทเลย Gonna see success in me Ain't seen the rest. Of I me. just wanna be the best at what I know. Better than the rest. Just watch me grow. Put me to the test and watch me go. This is my quest. I'ma make it known. They call me obsessive. oh I know. Call me selective with my notes. Call me aggressive with my flow. Call me offensive even though. Joey, so ain't gonna lie. Life's tough. Try to get by. Life's rough. Try to do it right. It's not enough. Even though you try, you still mess up. But I'm still gonna fight for what I love. Still gonna die for what I love. Still gonna try. I won't give up. Still gonna fight until. I've they say I'm way too